โควิดจะระบาดแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทหารก็ยังคงปฏิบัติภารกิจเหมือนเดิมเพราะว่าความสงบสุขของพี่น้องประชาชนก็สำคัญนะคะล่าสุดกองทัพภาคที่ 2 ทำพิธีส่งกำลังพลค่ะไปปฏิบัติภารกิจแก้ไขปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ พลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่ 2 ไปเป็นประธานในพิธีส่งกำลังพลนะคะเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่แก้ไขปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ได้รับมอบภารกิจให้จัดกำลังพลสนับสนุนการแก้ไขปัญหาความสงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้มาโดยตลอดซึ่งการสับเปลี่ยนกำลังปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้เป็นไปตามการดำเนินงานตามนโยบายของผู้บัญชาการนะคะซึ่งแม่ทัพภาคที่ 2 ได้กล่าวให้โอวาทกับกำลังพลค่ะเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ว่าอย่างที่ทราบว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ก็ยังคงมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นเกิดมานานกว่า 16 ปีแล้วยิ่งเวลาผ่านไปความรุนแรงก็ปรากฏให้เห็นอย่างเป็นระบบเพราะฉะนั้นขอให้กำลังพลทุกๆนายดำเนินการใดๆต้องอยู่บนพื้นฐานของการรักษาความปลอดภัยเป็นบุคคลและเป็นหน่วยตลอดเวลามันเตรียมความพร้อมตลอดเวลาและทำให้สุดความสามารถพลังกายพลังใจเพื่อให้เกิดความสงบสุขโดยเร็วค่ะ
ดูการดับไฟป่าปุย